สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน รู้เขารู้เราวันนี้จะขอพาเพื่อนๆไปฟังบทความของสำนักข่าวต่างประเทศอย่างเอเชียไทม์โดยที่ประเด็นที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังนี้กันในหัวข้อความล้มเหลวของการควบคุมโควิด สิบเก้า ของพม่าคุกคามความสำเร็จของประเทศไทย สืบเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในประเทศไทยที่จังหวัดสมุทรสาครมีการเข้ามาเกี่ยวข้องของชาวต่างด้าวเพื่อนบ้านเราอย่างพม่าหรือเมียนมานั่นเอง คนเหล่านี้จะเป็นคนนำเชื้อเข้ามาหรือไม่ก็ตามแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วการรักษาให้คนกลุ่มนี้แอดว่ามันก็สมควรที่จะทำเช่นกันตามหลักมนุษยชน แอดก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตอันไกลเราจะสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้โดยเร็ว และหวังว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น ตลอดจนพี่น้องประชาชนเองช่วยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่รัฐอีกแรงในกรณีการลักลอบการเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายของเพื่อนบ้านเราแถบชายแดนประเทศไทยของเรา โดยสำนักข่าวอย่างเอเชียไทม์ระบุว่า ความล้มเหลวของโควิด สิบเก้า ของพม่าคุกคามความสำเร็จของประเทศไทย ห้างสรรพสินค้าที่มีผู้เยี่ยมชมอย่างประปราย การยกเลิกเที่ยวบินและการจองโรงแรม การควบคุมที่เข้มงวดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ ทางตอนเหนือของประเทศไทย หลังจากคนไทยประมาณ ห้าสิบ คนที่ทำงานข้ามพรมแดนในจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้ว่าแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาเชียงใหม่ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้ แต่ก็หวังว่าการท่องเที่ยวในประเทศที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ จะชดเชยความสูญเสียอย่างน้อยบางส่วน โดยเฉพาะในเดือนนี้ เนื่องจากเป็นเดือนธันวาที่คนกรุงเทพและคนต่างจังหวัดเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวเย็นในแถบภาคเหนือ แต่โรงแรมและเกสต์เฮาส์ได้รับการยกเลิกการจองเกือบ สองพัน ครั้ง และจากข้อมูลของสมาคมโรงแรมไทยระบุว่า ขณะนี้อัตราการเข้าพักโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปีที่แล้ว แต่จากกรณีล่าสุดของผู้ที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย ใกล้ชิดกับชาวเมียนมาและพรมแดนที่ยาว และมีช่องทางธรรมชาติทำให้เกิดความตระหนกและหวาดกลัวต่อการติดเชื้อครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้น คนไทยเกือบทั้งหมดที่ติดเชื้อในเมียนมา ดูเหมือนจะเคยทำงานที่ วันจีวัน Seven Hotel and Entertainment Complex ซึ่งเป็นสถานประกอบการขนาดใหญ่ที่เคยจ้างคนไทยหลายร้อยคน มีรายงานอย่างกว้างขวางว่าเจ้าของเป็นนักลงทุนชาวจีน ที่มีธุรกิจอยู่เหนือเศรษฐกิจของพม่าที่ห่างไกลและไร้กฎหมาย ในทางกลับกัน มันทำให้เห็นปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ ความน่าเศร้าของบริการสุขภาพของเมียนมาที่ยังไม่ได้รับการฟื้นฟู คุณภาพของโรงพยาบาลและคลินิก สำหรับประชาชนถูกทอดทิ้งให้ได้รับความเดือดร้อน นับตั้งแต่ประเทศตกอยู่ภายใต้การปกครองของทหารในปี สองพันห้าร้อยห้า เมื่อวันที่ สิบ ธันวา เมียนมา ยืนยันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ราย และเสียชีวิต สองพันสองร้อยหนึ่ง คน เทียบกับไทยที่มีผู้ติดเชื้อ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ราย และเสียชีวิต หกสิบ คน แต่เมื่อดูสถิติอย่างเป็นทางการ จากหน่วยงานด้านสุขภาพของเมียนมา เผยให้เห็นภาพที่น่ากลัวยิ่งขึ้น อดีตเมืองหลวงอย่างย่างกุ้งมีผู้ติดเชื้อ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราย และเสียชีวิต หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ราย ตามมาด้วยผู้ติดเชื้อ แปดพันสามร้อยเก้าสิบ ราย และเสียชีวิต ห้าสิบแปด ราย ในเมืองมันทะเล และมีผู้ติดเชื้อ หกพันหนึ่งร้อยแปด ราย และเสียชีวิต สิบเอ็ด ราย ในเมืองพะโค อีกเมืองหนึ่งในภาคกลางของพม่า หลังจากนั้นตัวเลขก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่า การติดตามและการทดสอบนั้นจำกัดอยู่แค่ในใจกลางเมืองใหญ่ๆเท่านั้นเอง หากเชื่อว่าตัวเลขอย่างเป็นทางการในรัฐฉาน ที่มีพื้นที่กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร และประชากร ห้าจุดแปด ล้านคน พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพียง ห้าร้อยหกสิบสอง ราย และเสียชีวิตเพียง สอง รายเท่านั้น รัฐคายา ซึ่งเป็นพื้นที่ของชนกลุ่มน้อย อีกหนึ่งแห่ง มีผู้ติดเชื้อเพียง ยี่สิบสี่ ราย และไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต ส่วนรัฐคัชชิน มีผู้ติดเชื้อ สามร้อยสามสิบสี่ ราย และก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ขณะที่รัฐชิน พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย และเสียชีวิต หนึ่ง ราย รายละเอียดกรณีรัฐฉานแสดงให้เห็นว่า ฉานตะวันออก ซึ่งเป็นที่ตั้งของท่าขี้เหล็ก มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสิบหก ราย และไม่มีผู้เสียชีวิตที่บันทึกไว้ ถึงกระนั้น ผู้ที่แอบข้ามพรมแดนเข้ามาในประเทศไทยเกือบทั้งหมด มีผลเป็นบวก ในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อกลับมาที่เชียงใหม่และเชียงราย ซึ่งบางคนก็เดินทางไปพะเยา กรุงเทพ พิจิตร ราชบุรี และสิงห์บุรี และมีผลทดสอบเป็นบวกทั้งนั้น รัฐบาลไทยอ้างว่ามีการแพร่ระบาดทางภาคเหนือ แต่ไม่น่าแปลกใจที่ทางการกำลังเพิ่มการเฝ้าระวังตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมา ผู้ที่เดินทางมาจากท่าขี้เหล็กส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง และตรวจพบได้ง่าย เนื่องจากบางคนทำการโพสต์ภาพบนสื่อโซเชียลว่าตัวเองกำลังเดินเข้าประเทศไทยทางเทือกเขาทางตอนเหนือนั่นเอง ไม่เพียงแต่รัฐฉานของเมียนมาเท่านั้นที่คุกคามการควบคุมโควิด สิบเก้า ที่ประสบความสำเร็จของไทยในขณะนี้ ในภาคใต้ของประเทศไทยเอง กองทัพเรือได้เพิ่มการลาดตระเวนในน่านน้ำแคบๆที่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดระนองเช่นกัน ส่วนทางตะวันออกของแม่น้ำโขงเป็นพรมแดนส่วนใหญ่กับลาว และความมั่นคงทางชายแดนยังมีความหละหลวม นอกจากนี้ทางการไทยยังกังวลเกี่ยวกับการระบาดในประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ซึ่งเป็นพรมแดนที่มีช่องทางที่ลักลอบเข้ามาอย่างประเทศไทยอย่างมากมายอีกด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเส้นทางเก่าที่ครั้งหนึ่งเคยใช้โดยคนหนุ่มสาวหลายพันคนที่พยายามเข้ามาในเมืองไทยเพื่อหางานทำ ขณะนี้การตกงานในเมียนมาและการแพร่กระจายของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดคลื่นระลอกใหม่ ซึ่งชาวเมียนมาไม่เชื่อว่าจะได้รับการตรวจอย่างเพียงพอ และจะได้รับการรักษาในประเทศของตน ในการเลือกตั้งระดับชาติในเดือนพฤศจิกายนของเมียนมา ในนามพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยขององซานซูจีได้รับชัยชนะอย่างสบายๆ และได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะจัดการกับวิกฤตสุขภาพในประเทศ แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนในประเทศที่ยังคงยากจน และประเทศจะเดินต่อไปอย่างไร รายงานในเดือนธันวาของสถาบันบรูคกิ้งในสหรัฐอเมริการะบุว่าจุดอ่อนที่ชัดเจนหลายประการของประเทศเมียนมาได้แก่ ความสามารถในการทดสอบหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่เพียงพอ มีปัญหาเกี่ยวกับรายได้ การขาดแคลนอาหารที่เกิดจากวิกฤตความไม่สงบภายในประเทศ ซึ่งรวมถึงสงครามกลางเมืองที่นองเลือดในพื้นที่ชายแดนในหลายๆแห่งนั่นเอง จากข้อมูลของบรูคกิ้งระบุว่าเมียนมามีความพร้อมน้อยมากที่จะรับมือกับโควิด สิบเก้า ในภูมิภาคอาเซียน และก่อนหน้าที่โควิด สิบเก้า จะระบาดอย่างรุนแรงในประเทศ เมียนมามีแพทย์เพียง หกจุดเจ็ด คนต่อประชากร หนึ่งหมื่น คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกที่แพทย์ สิบห้าจุดหก คนต่อประชากร หนึ่งหมื่น คน และในเมียนมาเองมีเตียงในโรงพยาบาลเพียง สิบจุดสี่ เตียงต่อประชากร หนึ่งหมื่น คนเท่านั้นเอง ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พม่ารายงานเตียงสำหรับผู้ป่วยหนัก มีเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เตียงต่อประชากร หนึ่งหมื่น คน และเครื่องช่วยหายใจ ศูนย์จุดสี่หก ต่อประชากร หนึ่งแสน คน ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ต่ำมาก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รัฐบาลก็ได้เพิ่มขีดความสามารถ โดยการสร้างโรงพยาบาลชั่วคราว ศูนย์กักกัน คลินิก และจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจ และจัดหาเงินทุนสำหรับห้องผู้ป่วยหนัก แต่ความพยายามเหล่านั้นก็ไม่เป็นผลอย่างที่คิด เพราะการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์นั่นเอง ผู้ติดเชื้อที่กลับมาสะท้อนให้เห็นเพียงเล็กๆของปัญหาที่คนไทยต้องสู้ในขณะนี้ เพื่อนบ้านที่ไม่มีความสามารถที่เพียงพอ และล้าหลังกว่าหลายทศวรรษในการพัฒนาสังคม และโครงสร้างพื้นฐานทางด้านสุขภาพ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเอเชียไทม์มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจบคลิป ผมฝากคำถามให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า และเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่าเราจะมีวิธีไหนบ้างที่จะสามารถป้องกันการลักลอบเข้ามาในประเทศไทยของคนต่างด้าวอย่างผิดกฎหมายในแถบชายแดน เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารและคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่ผมนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้าย หากมีอะไรที่ผิดพลาดหรือล่วงเกิน บุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ